สวัสดีเพื่อนๆชาว Autostation ทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เขาอยู่ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 นะผู้ชม งานครั้งนี้นะเรียกได้ว่าทั้งจักรยานยนต์ทั้งยานยนต์นะครับมีรถยนต์ไฮไลท์นะครับมีอะไรต่างๆ เปิดตัวมากมายเลยและที่สำคัญนะครับเป็นครั้งแรกที่แบรนด์นะครับ Great Wall Motor นำรถยนต์มาโชว์คันจริงๆเนี่ยให้คุณผู้ชมนะฮะได้มาสัมผัสรถยนต์กันภายในงานเลย รวมไปถึงบูธอื่นนะครับโปรโมชั่นแรงๆ มีจัดเต็มแน่นอนนะครับแต่ก่อนจะไปชมงานผู้ชม ผมขอแนะนำแอปพลิเคชันนะ Car Buddy จากกังปีนะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้มีความสำคัญมาก ๆ เลยสำหรับคนที่รักรถ เพราะว่าคุณสามารถหาข้อมูลต่างๆ ได้มากมายหลากหลายเลยนะครับ แต่จะมี detail อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณพีรพงษ์เอี่ยมลำเนารองประธานจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 ครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับพี่แอมครับ
สวัสดีครับ
งานครั้งนี้มีไฮไลท์รถยนต์เปิดใหม่หลายรุ่นเลยครับพี่ภายในงานเนี่ยมีรุ่นอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ก็จริงๆ ถ้าเป็นรถหรูเนี่ยก็จะมี ที่เปิดตัวอาจจะก่อนหน้างานแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้ามาโชว์ในงานก็จะมีตัว Audi e-tron นะครับที่เป็นรถไฟฟ้า
โอ้ ครับ
นะครับก็เป็นรถกึ่งเป็นแนวแบบสปอร์ตคูเป้เป็นรถไฟฟ้านะครับ
อืม
แล้วก็จะมีตัว Volvo นะครับ XC40 ที่เป็น Recharge ที่เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีอย่างพวกRolls-Royce Ghost ใหม่ นะครับแล้วก็ Maserati MC20 นะครับพวกนี้ก็จะเป็นรถซุปเปอร์คาร์นะครับที่เปิดตัวก่อนหน้างานไม่กี่วันนะครับแล้วก็มาโชว์ในงาน
เรียกได้ว่าแต่ละรุ่นน่าสนใจมากๆเลยนะครับคือมาดูคันจริงได้ที่งานครั้งนี้เลยเนาะ
ครับ ครับ ใช่ใช่แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีพวกรถ อย่างตอนนี้ที่อาจจะคนติดตามนะครับรอชมก็คือในเครือของตัว Great Wall
อืม
นะครับ Great Wall ก็จะมีในตัวHaval นะครับ H6 ที่เป็น SUV นะครับเข้ามาโชว์แล้วก็ส่วนของรถไฟฟ้าเหมือนกัน 2 รุ่นก็คือเป็นรุ่นBlack Cat กับ Good Cat
โอ้
นะฮะแล้วก็ 2 ตัวนี้ก็น่าจะมีราคาที่ย่อมเยา นะฮะแล้วก็นอกจากนั้นเองก็จะมีค่ายอื่นๆนะครับที่อย่างรถกระบะก็จะมีในส่วนของMG นะครับตัว Extender ใหม่นะครับแล้วก็ Nissan Navara รถเก๋งก็มีเยอะในส่วนของ Suzuki นะครับ Suzuki Swift ใหม่นะครับหรือว่าจะเป็นตัว Honda City Hatchback นะครับแล้วก็อย่าง Toyota ก็จะมีตัว Yaris กับ Ativ ที่เป็นรุ่น Limited
อื
เข้ามานะครับ
ม
ก็จริงๆก็ในงานเนี่ยแต่ละค่ายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหาตัวโมเดลมาเปิดตัวนะครับแล้วก็มาโชว์รุ่นใหม่ๆอยู่เกือบทุกค่ายนะครับ
ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจทุกค่ายทุกบูธเลยนะครับพี่
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้นะฮะทาง Autostation นะครับอยู่ภายในบูธ Car Buddy นะครับเป็นแอปพลิเคชันใหม่ใช่ไหมครับพี่ของทางกลางปี
ครับ ก็จริงๆแอปพลิเคชันเนี้ยมีมา ปีนี้ปีที่ 3 แล้วนะครับแต่ปีแรกก็คือเราเปิดมาเพื่อเหมือนกับให้ข้อมูลในเรื่องของในส่วนของงานมอเตอร์โชว์อย่างเดียวนะครับแต่ว่าในปีที่
อ๋อ
2 คือปีที่แล้วเนี่ยเราก็ปรับตัวแอปพลิเคชันใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของค้นหาอู่ซ่อมรถต่างๆนะครับตามประเภทนะครับที่เรา ต้องการอย่างเช่นแบตเตอรี่หรือเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับหรือสีนะครับ แล้วก็แบ่งสามารถจะแยกตามประเภทของรถที่ใช้ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีพวกคอนเทนต์ข้อมูลเรื่องของการดูแลรักษารถอะไรพวกนี้นะครับที่อยู่ในนี้แล้วก็พวกโปรโมชั่นต่างๆนะทีนี้ก็อีกในส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของมอเตอร์โชว์นะครับแอปพลิเคชันที่มาช่วยมอเตอร์โชว์เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรนะครับบัตรเข้างานนะครับซึ่งจะเป็นเฉพาะบัตรที่เป็นบัตรเชิญที่คนได้รับแจกไปนะครับก็จะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนตัวนี้ก็เราก็จะมีข้อมูลในเรื่องของแผนผังพื้นที่นะครับ แคตตาล็อกนะครับหรือว่าโบรชัวร์ต่างๆหรือว่าโปรโมชั่นเฉพาะในงานนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาดูในแอปพลิเคชันนี้ได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นแอปที่สำหรับคนที่รักรถหรือว่าใครที่จะมาภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้
ฮะ ครับ
ต้องมีติดตัวไว้จริงๆนะครับต้องมีโหลดไว้แล้วเพราะว่าครบครันมากๆเลยนะครับมีข้อมูลต่างๆหลากหลายเลยนะครับหลักๆก็น่าจะครบประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะคุณผู้ชมนะก่อนจะมาร่วมงานโหลดแอปไปด้วยนะครับแล้วก็ภายในงานครั้งนี้มีรถยนต์หลากหลายรุ่นน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับรถยนต์ภายในงานกันเลยครับผม
ครับใช่ครับ ฮะ ครับ
สำหรับบูธ Audi ภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 นะครับ ก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะฮะ ยกรถยนต์ตระกูล RS ไม่ว่าจะเป็นตัว RS5 นะครับ ตัว TTRS นะครับ RS4 RS3 มาทั้งหมดแล้วก็สีสันเนี่ยฉูดฉาดมากๆ ผมบอกเลยว่าแค่ข้างหน้าเนี่ยแรงม้าทะลุพันแรงม้าไปเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญนะครับ มีรถยนต์ไฮไลท์ที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆนะครับ ประเทศไทยเนี่ยนะครับถือว่าเป็นประเทศแรกในอาเซียนด้วย แล้วก็เป็นรถที่หลายคนเนี่ยรอคอยกันมานะครับเพิ่งเปิดตัวในตลาดโลกไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็มีนาเนี่ยมาถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วจัดหนักจริงๆนะครับกับ Audi RS e-tron GT นะครับแล้วก็มีทั้ง 3 รุ่นย่อยให้เลือกสรรเลย ใครอยากชมคันจริงๆนะครับรถยนต์ไฟฟ้า High Performance เนี่ยมาดูได้นะอยู่บนเวทีนะซึ่งแอบบอกเลยว่าหล่อมากๆ และที่สำคัญนะครับ line up อื่น รุ่นปกติก็มีมาครบทุกรุ่นเลยนะครับคุณสามารถมาชมกันได้ภายในบูธ Audi ครับผม และนี่คุณผู้ชม Audi Q5 นะครับเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆในงานครั้งนี้เลย แล้วก็มาพร้อมชุดแต่ง Black Edition นะครับกระจังหน้าดำนะครับขอบคิ้วต่างๆ สีดำเพิ่มเติมความสปอร์ตนะและที่สำคัญรุ่นนี้นะครับมีการเพิ่มเติมนะออปชั่นภายในไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยต่างๆนะฮะแล้วก็ภายในเนี่ยตกแต่งแบบ S-Line มีมาให้และที่สำคัญสีคันนี้นะครับสดใสมากนะ Ultra Blue คุณมาดูคันจริงได้คือในกล้องไม่รู้เป็นไงแต่คันจริงเนี่ยโอ้โหแบบจี๊ดพอตัวเลยทีเดียว โดยราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ 3,990,000 บาทครับผม ทางด้านบูธ Mercedes-Benz นะครับครั้งนี้เปิดตัวอลังการมากๆ อาจจะแปลกตาไปหน่อยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาแฝงลูกเล่นไปรอบบูธเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับ AR นะครับ ใครที่เป็นแฟนๆนะครับตัว E 200 ที่เป็นคูเป้นะคุณสามารถมายืน แล้วก็เล่นกับกล้อง คุณจะสามารถไป โชว์บนจอเลย แล้วคุณก็แคปนะหรือว่าจะไปโพสต์โซเชียลโพสต์ Facebook อะไรต่างๆ ได้ทั้งหมด รวมไปถึงด้านหลังบูธนะครับจะมีลูกเล่นอีกอย่างนึงคือตัว Face Detection คุณไปยิ้มให้ตัวหน้าจอ ตัวหน้าจอจะปรับนะครับตัว background ต่างๆนี่ให้เป็นตามลูกเล่นตามอารมณ์ของคุณ ซึ่งเรียกได้ว่าน่าสนใจน่าสนุกมากๆ และที่สำคัญไฮไลท์รถยนต์นะฮะยังมีตัว E 200 ที่เป็นสี Ruby Red มาโชว์ด้วย เรียกได้ว่าสวยมากๆ คุณผู้ชม สำหรับบูธ BMW นะฮะภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งนี้นะครับก็ดีไซน์ตัวบูธเป็น M Town เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่เลย พระเอกของงานนะครับตัว M4 รหัสตัวถัง G82 นะครับเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆเลย มาที่ไทยแล้วนะใครอยากมาชมคันจริงผมบอกเลยว่า ฮอตมากๆนะทั้งสีทั้งเรื่องเครื่องยนต์เรื่องสมรรถนะแล้วก็รุ่นอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวซีรีส์3 Long Wheelbase นะครับหรือว่าจะเป็นตัว X3 และทางบูธมินินะครับก็มีรถยนต์รุ่นพิเศษมาโชว์นะครับหลังจากที่เปิดตัวไปแล้วจองกันแบบถล่มทลายแบบออนไลน์นะครับเขาเอาตัว SE หรือเป็น EV 100% มาโชว์แล้วเขา wrap สีพิเศษนะเป็นสีลวดลายแบบไฟฟ้าเลย ใครอยากมาถ่ายรูปมาได้ที่ค่ายมินิครับผม สำหรับบูธฟอร์ดนะคุณผู้ชมก็มีรถยนต์นะครับตัว Ranger FX4 Max หลังจากที่เปิดตัวไปแล้วก็เราก็ไป test drive ให้ชมกันแล้วนะครับมีมาโชว์ด้วยและคันนี้พิเศษนิดนึงเขาติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวไฟสปอตไลท์ winch ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านท้ายต่างๆเนี่ยจัดเต็มให้ดูเลยว่าเจ้าช่อง AUX 6 จุดของเขาเนี่ยใช้งานจริงเป็นอย่างไร มาชมกันจริงได้นะเรียกได้ว่าเป็น Baby Raptor ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับผม เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับค่าย Great Wall Motor นะฮะซึ่งหลาย ๆ รุ่นที่หลายคนเนี่ยเห็นในโลกโซเชียลตอนนี้มาอยู่โชว์ภายในงานคันจริงทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Good Cat นะครับตัว R1 หรือรุ่นนะครับที่เปิดตัวครั้งแรกของโลกนะครับ Haval H6 นั่นเองนะครับเป็นรุ่นไฮบริดด้วย แต่ราคาเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมีรายละเอียดนะครับจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งซึ่งภายในบูธนะครับมีความน่ารักคิคุอโนเนะมากนะไม่ว่าจะเป็นตัวป้าย Good Cat นะสาวกหรือทาสแมวเนี่ยต้องมาดูคันจริงครับเพราะว่าน่ารักมากนะอย่าลืมมาดูรถไฟฟ้ารุ่นนี้กันด้วยครับผม สำหรับบูธฮอนด้านะฮะคุณผู้ชมก็มีรถยนต์มาโชว์ครบทุกรุ่นเลย แล้วก็ที่สำคัญเลยด้านหน้านะครับเป็น The City Series นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวแฮชแบ็กตกแต่งโมดูโลพิเศษนะครับด้านหลังผมเนี่ยสปอร์ตสุดๆเลยนะฮะแล้วก็มีโปรพิเศษภายในงานนะครับไม่ว่าจะเป็น Accord หรือว่าจะเป็นตัว CRV นะครับที่ดอกเบี้ย 0% นั่นเองนะครับก็มาชมคันจริงกันได้ภายในงานครับผม สำหรับบูธฮุนไดนะครับผู้ชมนอกจากจะมีรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวนะชูโรงเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็คือตัว H1 นะครับด้านหลังผมนี้นะตัว Hyundai Palisade นะครับก็คือเป็นรถอเนกประสงค์ 3 แถว 7 ที่นั่งนะแล้วก็เป็นสไตล์แบบรถ SUV ขนาดใหญ่ รถครอบครัวที่มาโชว์ภายในงานครั้งแรกด้วยนะครับแต่ราคากับรายละเอียดตอนนี้ยังไม่ได้เปิดตัวนะคุณมาดูคันจริงกันได้ก่อนนะครับแล้วก็รุ่นอื่นๆนะครับรถ EV อย่าง Kona Electric ก็มีมาโชว์เช่นเดียวกันมาชมกันได้ภายในบูธฮุนไดเลยครับผม สำหรับบูธ Isuzu คุณผู้ชมก็มีรถยนต์นะครับรุ่นยอดฮิตเลยไม่ว่าจะเป็น All New Isuzu D-Max นะครับหรือว่าจะเป็น All New Isuzu Mu X นะมาโชว์และที่สำคัญนะครับไฮไลท์มีมาทุกปีก็คือรถ D-Max แต่งนั่นเองนะครับมีมาโชว์ซึ่งคันนี้เป็นรุ่นแต่งใหม่ด้วยนะมาชมกันได้ครับผม ครั้งนี้นะครับผู้ชมค่ายจี๊ปเนี่ยมาโชว์ตัวภายในงานอีกด้วยนะครับนำรถยนต์เนี่ยหลากหลายรุ่นมาโชว์กันเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่อย่าง Gladiator คันนี้นะครับเครื่องเบิ่มๆเลยแล้วก็รถจี๊ปรุ่นใหม่ๆตัวนี้นะเทคโนโลยีต่างๆช่วยเหลือขับขี่มากมายเลยหรือจะเป็นจี๊ปยุคใหม่นะครับด้านหลังผม Renegade นะรุ่น Plug-in Hybrid ก็มีมาโชว์นะครับใครจะไปรู้แล้วว่ารถยนต์จี๊ปมีรุ่น Plug-in Hybrid ด้วยมาดูคันจริงกันได้ภายในงานครับ สำหรับค่ายเกียร์คุณผู้ชมหลังจากครั้งก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ All New Kia Carnival ซึ่งกวาดยอดจองกว่า 700 คันเลยนะครับงานครั้งนี้ก็มีมาโชว์ครบทุกรุ่นเช่นเดียวกันซึ่งใครอยากมาชมคันจริงนะฮะมาดูกันได้ภายในบูธเลยแอบบอกรุ่นใหม่นี้มี test ออกแล้วด้วยไปอ่านกันได้เลยครับผม บูธ Lexus นะครับยังคงความหรูหราในสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีรถยนต์รถไฟฟ้านะจริงๆแล้วเปิดตัวไปสักพักแล้วแต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยชมคันจริงเนี่ยมาชมกันได้นะครับกับ UX 300e คันนี้นะฮะแล้วก็ segment อื่นรถเก๋งรถ luxury รถหรูนะครับตัว LS ก็มีมาโชว์นะซึ่งคันนี้บอกเลยว่าเอกลักษณ์ญี่ปุ่นจัดเต็มมากๆมาชมกันครับผม สำหรับค่าย Mazda คุณผู้ชมก็มีรถยนต์รุ่นใหม่ๆมาโชว์เหมือนเดิมเลยนะที่สำคัญไฮไลท์ภายในงานครั้งนี้คุณผู้ชม BT50 พร้อมชุดแต่งเคนโชนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว sport bar ตัวล้อนะตัวบันไดข้างตัวด้านหลังด้านหน้าเสริมให้รถยนต์เนี่ยดูบึกบึนมากขึ้นและที่สำคัญนะฮะถ้าเป็นอีกสไตล์หนึ่งรถ racing ด้านหน้านะครับเป็นรถกระบะซิ่งของ BT50 ก็มีมาโชว์นะครับน่าสนใจมากๆมาชมกันครับผม สำหรับค่าย MG นะคุณผู้ชมก็มีการเปิดตัว MG Extender หลังจากที่ก่อนหน้าเนี่ยหลายคนเห็นโฉมกันมาแล้วนะภายในบูธนะครับก็ประกาศราคาอย่างเป็นทางการบอกเลยว่าตัวท็อปตัวแพงสุด iSmart จัดเต็มนะครับระบบต่างๆ ออปชั่นต่างๆจัดเต็ม 139,000 บาทเองนะครับไม่ถึง1,100,000ด้วยซ้ำไปใครที่อยากได้กระบะไซส์ยักษ์มิติ dimension ต่างๆเนี่ยบึกบึนมากกับหน้าใหม่ของเขามาชมคันจริงก็ได้ครับผม ทางด้านมิตซูบิชิคุณผู้ชมก็มีรถยนต์นะครับตัว Pajero Sport นะสีแดงตัวใหม่เลยที่เพิ่งเปิดตัวภายในงานฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับรวมไปถึงรุ่นอื่นๆนะครับแล้วก็บนเวทีเนี่ยมีตัวไททันนะที่มีการตกแต่งลวดลายกราฟฟิตี้พิเศษด้วยคุณสามารถมาดูคันจริงได้ที่หน้าบูธเลยครับผม สำหรับค่ายนิสสันนะฮะคุณผู้ชมก็เช่นเคยนะครับมีมาโชว์ครบทุก segment เลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวแล้วผมก็ไป test drive มาแล้วนะครับอย่างตัว New Nissan Navara นะครับและก็รถซุปเปอร์คาร์ขวัญใจหลายๆคนมีมาโชว์เหมือนเดิมนะครับ Nissan GTR R35 รวมไปถึง Nissan Almera Nissan Kicks สีพิเศษมีมาโชว์ด้วยนะครับก็มาชมคันจริงกันได้ภายในบูธแอร์บอกโปรแรงเหมือนเดิมครับผม ทางด้านบูธ AAS Auto Service นะครับผู้นำเข้า Porsche อย่างเป็นทางการนะก็นำรถยนต์มาโชว์ทุกรุ่นแล้วก็ไฮไลท์อย่างพระเอกนะครับ Taycan แถมมี edition พิเศษนะครับบนเวทีก็คือตัว Porsche Taycan นะครับ cross กับนารายานั่นเองซึ่งจะมีลวดลายกราฟิกต่างๆเนี่ยบนตัวรถอย่างสวยงามเลยทีเดียวมาชมกันจริงมาถ่ายรูปมาแชร์กันได้เลยครับผม สำหรับบูธโรลส์รอยนะครับก็นำรถยนต์รุ่นใหม่อย่าง All New Rolls-Royce Ghost นะครับมาโชว์ซึ่งรุ่นนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีความเป็นวัยรุ่นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์นะครับออปชั่นต่างๆที่จัดเต็มเลยทีเดียวโดยราคาเริ่มต้นของ Rolls-Royce Ghost รุ่นใหม่คันนี้นะครับอยู่ที่ 32.7 ล้านบาทนะใครอยากสัมผัสคันจริงใครอยากมาถ่ายรูปคันจริงมาได้เลยครับผม และทางค่าย Aston Martin นะครับจะอยู่ด้านหลังนิดนึงแต่มีรถไฮไลท์ใครเป็นสายนะครับ 007 หรือ 007 นะฮะหรือว่าใครที่เป็นแบบแฟนรถซุปเปอร์คาร์จากอังกฤษเนี่ยต้องมาชมให้ได้เลยเพราะว่าเขาตกแต่งสไตล์แบบ Formula One Team นะครับไม่ว่าจะเป็นการ wrap สีพิเศษนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยรุ่นนี้ Vantage ตัวใหม่สปอร์ตสุดๆเลยหรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นนะครับ DB11 นะครับรุ่นต่างๆมีมาโชว์ครบทุกรุ่นเช่นเดียวกันครับ สำหรับบูธมาเซราตินะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เลยเพราะว่ามีการเปิดตัวรถซุปเปอร์คาร์นะครับเพิ่งเปิดตัวไปในตลาดโลกนะตอนนี้มาโชว์ที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับกับ MC20 นั่นเองนะครับซึ่งรถยนต์คันนี้ได้รับรางวัลนะครับเป็นรถซุปเปอร์คาร์ที่สวยที่สุดแห่งปีเลยนะงานดีไซน์ต่างๆงานศิลปะต่างๆรวมอยู่ในคันนี้นะครับรวมไปถึงรุ่นอื่นๆนะครับ Ghibli หรือว่าจะเป็นตัว Quattroporte นะครับตัว GT ต่างๆมีมาโชว์เช่นเดียวกันใครที่เป็นแฟนมาเซราติห้ามพลาดครับผม สำหรับค่ายเปอร์โยนะฮะคุณผู้ชมก็มีรถยนต์นะฮะตระกูล crossover หรือ SUV เนี่ยมาโชว์ครบทุก segment เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องเล็ก 2008 นะครับหรือจะเป็น 3008 หรือว่ารุ่นพี่ใหญ่ 5008 นะครับก็มาชมกันได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาจับต้องง่ายด้วยนะคุณได้รถที่เป็นรถยุโรปด้วยน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับผม สำหรับบูธซูบารุนะครับครั้งนี้มีความพิเศษมาก ๆ เลย เพราะว่ามีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่นะครับคือตัว All New Subaru Outback นะครับซึ่งมีความพิเศษเลยเป็นรุ่นใหม่ แล้วก็มีการเพิ่มเติมออปชันต่าง ๆ นะทาง Subaru บอกว่าอัดออปชันแบบจัดเต็มเลยนะใครเป็นแฟนซูบี้ใครเป็นชาวซูบี้เนี่ยพลาดไม่ได้มาชมคันจริงกันได้ที่งานครั้งนี้ครับผม นี่คุณผู้ชมนะฮะสำหรับบูธซูซูกินะก็มีลูกเล่นมาโชว์ทุกครั้งทุกรอบเลยนะฮะซึ่งครั้งนี้นะทางซูซูกินะเขาได้มอบรถ ให้หมอแลบนะเป็นรถตรวจเชื้อเคลื่อนที่ด้วยนะก็เรียกได้ว่าช่วยเหลือสังคมและรุ่นอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นตัว Ertiga Swift ตัวใหม่นะครับที่มีการปรับ line-up ใหม่ก็เพิ่มเติมเข้ามานะครับมีนำมาโชว์ด้วยใครที่กำลังสนใจรถเล็ก ขับสนุก ออปชั่นกำลังพอดีนะครับมาดู Swift คันจริงได้ที่บูธซูซูกิครับผม สำหรับบูธโตโยต้านะครับภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 นะครับก็ด้านหน้าบูธเพิ่งเปิดตัวไปนะครับใครอยากมาชมคันจริงสีโทนจริงของตัว Yaris แล้วก็ Yaris a t i v สีชมพูอ่อนๆนะครับหรือ Play Edition มาชมคันจริงกันได้ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ล้อใหม่การเพิ่มเติมออปชันนะครับพวกการกรองอากาศ PM 2.5 หรือจะเป็นออปชันภายในที่มันเหมาะสมกับการใช้งานในเมืองมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญใครอยากได้รวดเร็วหน่อยจำนวนจำกัดนะครับรวมไปถึงรุ่นอื่นๆก็มีโปรโมชั่นแรงๆเช่นเดียวกันครับผม สำหรับบูธวอลโว่นะผู้ชมก็มีรถยนต์มาโชว์ครบทุก segment เลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กนะ XC40 Recharge มาแล้วนะครับ XC60 Recharge หรือว่าจะเป็นกลุ่มรถซีดาน และที่สำคัญไฮไลท์งานครั้งนี้นะครับมีรถยนต์ไฟฟ้าของ Volvo นะครับซึ่งเป็น XC40 แบบนี้ แต่ไม่ได้มีมาโชว์ในงานนะ แต่พร้อมจองนั่นเองครับผม และสำหรับใครนะครับที่มาเดินภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 ครั้งนี้นะครับแล้วก็เฮ้ยมีความสนใจรถมือ 2 นะครับคุณสามารถเดินมาด้านหลังได้ด้วยนะครับเขามีงาน Used Car Motor Show เช่นเดียวกันนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 4 เมษายนนะมาเลือกซื้อรถมือ 2 คุณภาพดีการันตีได้เลยนะครับแล้วก็หลักๆ โดยรวมประมาณนี้สำหรับการพาทัวร์นะครับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 เรียกได้ว่าครั้งนี้นะเป็นงานอีเวนต์แรกในส่วนของรถยนต์ด้วยนะที่จัดขึ้นนะตั้งแต่ต้นปีมานะน่าสนใจมากๆก็ใครที่กำลังกังวลว่าเฮ้ยแล้วโควิดจะเป็นไงบอกเลยว่าตลอดทั้งงานแล้วก็ทุกบูธนะครับมีมาตรการความสะอาดอย่างแน่นหนาอยู่แล้วนะครับก็มาเดินกันได้ไว้วางใจกันได้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Autostation ด้วยวันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ